งที่ส่งเข้าประกวดเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยตราสัญลักษณ์นี้มีอักษรพระปรมาภิไธย พปร สีเหลืองทองอันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพอยู่ตรงกลางตราสัญลักษณ์หมายความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติด้านบนอักษรพระปรมาภิไธยเป็นเลขเก้าหมายถึงพระมหากษัตริย์องค์ที่เก้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เลขเก้านั้นอยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎอันเป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์และเป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชถัดลงมาด้านข้างซ้ายขวาพระอักษรพระปรมาภิไธยมีลายพุ่มเข้าบินสีทองซึ่งมีสัปตปฎลเศวตฉัตรประดิษฐานอยู่เบื้องบนมีลวดลายสีทองบนพื้นสีเขียวอันหมายถึงสีแห่งเดชแห่งวันพระบรมราชสมภพอีกทั้งยังมีความหมายถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และความร่มเย็นด้านล่างอักษรพระปรมาภิไธยเป็นรูปกระต่ายสีขาวอันหมายถึงปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบตรงกับปีเถาะซึ่งมีกระต่ายเป็นเครื่องหมายแห่งปีนักษัตรโดยรูปกระต่ายอยู่บนพื้นสีน้ำเงินมีลายกระหนกสีทองอันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยภายใต้พระบรมโพธิสมภาร